สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich ขีด Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับก็หลังจากพักเบรกทีมชาติไปก็ฟุตบอลลีกกลับมาฟาดแข่งกันต่อนะครับสามคู่เหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มที่เวลาตีสองตรงนะครับเซเรบีอิตาลีนัดที่สามครับเบรชชาทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเลเช่อันดับสี่ครับทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งตกชั้นมาจากเซเรียอาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเบรชชานี่ลงเล่นมาสองนัดมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ชิตาเดล่ามาศูนย์ต่อสามครับตัวหลักก็มีฟรียองอาเย่ราโยเมียซัมเมอร์ฮิลนะครับข้างหน้าก็เป็นอัลเฟโดดอนนารุมาเหมือนเดิมฝั่งของเลเช่เนี่ยเล่นมาสองนัดมีสี่แต้มนะครับจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะอัสโคลีมาสองต่อศูนย์นะครับก็ตัวหลักๆมีมาซิโมโดดาโครสอานจาปองนะครับรวมไปถึงมาซินลีคอฟสกี้ครับแน่นอน ก่อนเกมเนี่ยใกล้เคียงสูสีครับเขายกให้เบรชชาเหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าพลิกสถิติไปดูครับสี่นัดหลังสุดที่เจอกันในช่วงหลังนี่เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับรวมไปถึงสองนัดที่เจอกันในเซเรียอาฤดูกาลที่แล้วด้วยครับผมยังชอบที่เบรชชาครับผมมองว่าฟอร์มแย่สองนัดแรกก็จริงแต่ว่าการได้โปรแกรมทีมชาติมาคั่นนี่น่าจะทำให้พวกเขาเน้นสุดๆในคืนวันนี้นะครับดูแล้วอย่างแย่สุดคือเสมอครับแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะเต็มๆได้เชียร์เบรชชานะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ห้าครับดาร์บี้เคาน์ตี้อันดับยี่สิบจะเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดอันดับเจ็ดดาร์บี้มีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้สามนะครับเกมล่าสุดเพิ่งจะชนะนัดแรกด้วยการบุกไปชนะนอริชซิตี้มาหนึ่งต่อศูนย์นะครับปัญหาคือตัวหลักอย่างทอมลอเรนซ์เจ็บยังลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆก็จะมีคามิลโชเวียกตัวริมเส้นชาวโปแลนด์นะครับข้างหน้าก็มีตัวเลือกทั้งเวนรูนี่แล้วก็แจ็คมาริออตเหมือนเดิมฝั่งของวัตฟอร์ดมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เรดดิ้งมา ศูนย์หนึ่ง เป็นการแพ้นัดแรกตั้งแต่ออกสตาร์ทด้วยนะครับปัญหาของวัตฟอร์ดคือตัวหลักเจ็บเยอะมากนะครับเอเตียนกาปูวิลฮิลทรอยดีนี่อันเดเกรยังเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักที่เหลือจะมีเนธาเนียนชาโลบาครับข้างหน้าจะเป็นชูอัลเปโดรเล่นกับอิสไมลาซานะครับ แน่นอนก่อนเกมเขายกให้วัตฟอร์ดถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยในการบุกมาเยือนนะครับทั้งฟอร์มแล้วก็อย่าลืมว่าวัตฟอร์ดนี่เพิ่งตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ถ้าไปดูสถิตินะครับสี่เกมหลังสุดที่เจอกันดาร์บี้ไม่เคยแพ้ครับก็คล้ายๆกับคู่ที่แล้วครับผมมองว่าการกลับมาหลังโควิดนี่พวกเขาน่าจะได้เซตทีมเข้าระบบกันมากขึ้นนะครับผมมองว่าดาร์บี้ก็มีดีพอครับกับเกมในบ้านนะครับที่จะไม่แพ้วัตฟอร์ดที่มีผู้เล่นเจ็บเยอะได้นะครับให้เชียร์ดาร์บี้ซื้อสองมุมนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครับลีกฝรั่งเศสนัดที่เจ็ด ดิชงครับทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับรันทีมจ่าฝูงครับดิชงมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้บอกโดมา ศูนย์สาม ครับมีเอริกเอบิมเบ้มูนี่ชูแยนะครับรวมไปถึงโรเช่อัสเตเล่เป็นตัวที่เด็ดฝั่งของแรนเนี่ย เล่นมา หก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง ไม่แพ้ใครมี สิบสี่ แต้มนะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแรงมา สองสอง ครับ แต่ว่าปัญหาคือซีเว่นเอ็นซองซี่นะครับมิดฟิลด์ตัวหลักติดโทษแบนนะครับเอ็มไบเนียงตัวหลักก็ยังเจ็บยาวอยู่นะครับที่เหลือจะมีโรแมงเดลกาสตินโยครับฟลาเบียนเทสแซกอูกิราซี่เป็นตัวทีเด็ดนะครับแน่นอนก่อนเกมรันถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนนะครับแน่นอนครับถ้าดูจากฟอร์มนี่รันดีกว่าแน่นะครับแต่ว่าสถิติค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับรันบุกมาเยือนดีชงสี่ฤดูกาลหลังสุดในลีกสูงสุดนี่แพ้รวดเลยนะครับเรียกว่าเป็นสนามที่เรียกว่าพวกเขาไม่ชอบเลยครับและยิ่งดีชงนี่ต้องการคะแนนด้วยครับผมมองว่ากลับมาหลังโควิดเหมือนกันนะครับดูแล้วสถิติข่มด้วยครับดีชงน่าจะมองถึงคะแนนได้ครับในเกมแบบนี้นะครับให้เชียร์ดีชงไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปสามทีมครับผมชอบไปที่เบรชชาดาร์บี้เคาน์ตี้และดีชงนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา at rich rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ